เอาทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตะกร้อแรกข้ามหัวนะครับระหว่างเจ้าเตยซัมติงกับ น้องมิวปากน้ำนะครับฝั่งนู้นได้ยืนสี่คนนะครับ ฝั่งนี้เป็นเจ้าเตยซัมติงน้องนิวแล้วก็เจ้าเพชรพัทยา ฝั่งปากน้ำจะเป็นบานจันเจ้า เป็นพี่เป็นพี่บานแล้วก็จันเจ้าแล้วก็เจ้าหลวยแล้วก็น้อง มิวนะครับ ฝั่งนู้นได้สี่คนฝั่งนี้สามคนแต่ก็เป็นเหลี่ยมแปลกๆนะครับ เจ้ามิวเปิด เจ้ายกเข้ามาเจ้ามิวมงเข้ามาเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดึกดื่นไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะครับมีแต่ก็ดีๆให้ดูถึงทางบ้านนะครับ เปิดหนึ่ง น้องมิวยกเข้าไปเจ้าเอายกล้น จันเจ้ายกขึ้นมาเจ้ามิวปักเข้าให้เรียบร้อย
สามสองลง พี่สามสองลง สองร้อยสองร้อย สองร้อยอันนิ่ง สองร้อยไม่เอาพี่ขอโทษ
เอาเจ้าเตยมงไปจันเจ้าเปิดยก ปักเขาให้ อยู่ที่เจ้าเตยมงไปเรียบร้อย เอาใครต่อเอาใครต่อนะเอาใครต่อเนี่ยอะ เอาใครต่อนะ เอาใครต่อ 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 เอาอะไร ผมลองนะ อยู่ฝั่งนู้นนะ ลองฝั่งนู้นใช่ไหม สองร้อย เจ้าเตยเปิดหนึ่ง น้องนิวยกไปเจ้าเตยมงไปเจ้ามิวเปิด จันเจ้ายกขึ้นมาน้องมิวมงมาโดนเจ้าเตยเปิดหัวน้องนิวยกเข้าไปเจ้าเตยปักเข้าให้เรียบร้อย มงมาเรียบร้อย
สามสองลง ถามคนตัวยกความดีหน่อยถามตัวยกมึงสัมภาษณ์ตัวยกเลยวันนี้
ขายยาอีกแล้วพี่หลวย แน่นอน เอาครับตอนนี้แต้มนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ เอายกเข้าไปมงไป โอ้ยผมนึกว่าแต้มนำสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตรงอันนี้มองนึกว่าสี่ศูนย์
ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงมันไปว่าได้
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ มงมาเรียบร้อยไหม หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ น้องมิวเปิดหัว จันเจ้ายกเข้ามาน้องมิวโมงมาเรียบร้อยไหมยังอยู่อยู่ที่เจ้าเตยโมงไปเรียบร้อย เอาแล้วครับ ขึ้นนำไปแล้วครับสองหนึ่ง สองต่อหนึ่งนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้ามิวม่วงมานะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบเก้าท่านจบจากคู่นี้นะครับจะเป็นเจ้า คู่ ฟูคู่กับเจ้าหนึ่งนะครับ อีบานเซิร์ฟมาโอ้โห อ้าวเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่น้องมิวปักเข้าให้เรียบร้อย ทั้งสนามนะครับวันนี้มีนักกีฬาที่เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวนะครับเป็นน้องนิวนะครับ ที่หันหลังมานะครับ หนึ่งต่อสองเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก ยกหล้นเบาเอาหล้นเกี่ยว
สองนิ่งลงเฮ้ย เฮ้ยสองนิ่งลงพันหนึ่ง เอาราคาไหน เอาราคาไหน สองนิ่งลง จะลอง เอาไปยี่สิบ
สองต่อหนึ่งครับจะเตยเสิร์ฟไปน้องมิวเปิด จันเจ้ายกขึ้นมาเจ้ามิวปักเข้าให้เรียบร้อย หนึ่งต่อสองครับเอาเสือมาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปยกห่าง เปิดโอ้โห
มีโตเกียวตัวเดียวไปเลยเต้ ไปไปมีโตเกียวตัวเดียวไปรถ ขอในชนะสักไฟหนึ่งเนี่ยขอเถอะ ไป
สองต่อหนึ่งนะครับ เอาเปิด เอายกเข้ามาเจ้ามิวมงมาเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่ง เจ้ามิวยกเข้าไปยกล้นว้าวมงติดนะครับโอ้
เฮ้ยมงถึงเฉย ไปน้องนิว ขอโยงไปวอโยงหัวมันน่ะนะ เสิร์ฟใส่พี่รวยหน่อยพี่รวยหน่อย
สองต่อหนึ่งนะครับ เอาเปิด เอายก ปักเขาให้โดนเกี่ยวหลังเท้าเจ้าเตยเอาแล้วมงไปโดนเกี่ยวแง่งเอายกโอ้โห
ขอตัวเดียวแค่นั้นแหละตัวเดียวตัวเดียว
จันเจ้ายกเข้ามาเจ้ามิวมงมาโดนเกี่ยวหลังเท้าเจ้าเตยอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย มาเตยไหวมาเตยไม่บ่อย
กูก็เสียน้อยเดียวเสียแค่หกพันเองไม่เป็นไร
สี่พันเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
เขาทุกอย่างแล้วก็ไม่มีใครมาติด วันได้คนละสองวันนี้เสียคนละสี่
เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา มงมาโดนน้องนิวเกี่ยวเจ้าแพทยกเข้าไปยกหล่นได้นะครับลูกสอง เจ้าปงเข้ามาใหม่เอาเจ้าเตยยังเกี่ยวได้มงไป ยังอยู่ ปักเขาให้เรียบร้อย
เตยมึงตีดีแฮงเลยมึง
ได้ตัวยกดี เตยได้ตัวยกดียกเช้ายกเย็น เอาตอนเช้ายกผ้าไปซักยกกาแฟมาเสิร์ฟ โอ้ย ตอนคืนมันยกตะกร้อ
ยกดีไหมหนู ยกดี มาเป็นตัวยกให้พี่หน่อย
เอาเสิร์ฟไป เปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้ามิวปักเขาให้โดนเกี่ยวแพท เอาแล้วเจ้าเตยม่วงไปเรียบร้อย
เฮ้ยเกี่ยวที่หมายเลยว่ะ
เสือผาพี่รวยหน่อยเสือผาพี่รวยหน่อย
ถ้าพอเสียตอนนี้ก็
โดนลูกมันใหญ่ โดนลูกมาหรือยัง
พี่ก็ตอบมาเยอะ ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
เอายกเข้ามาปักเขาให้เรียบร้อย
นิ้วเข้าเลยนิ้วเข้าเลย
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป เอาเตยมงไปเอามงใส่เน็ตดีด้วยนะครับโอ้โห เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้ามิวปักเขาให้เรียบร้อย เอาทัดเน็ตมา น้องนิวเปิด
สิบบาทจ้างเอา ไปร้านอีกแล้วเหรอ
เอาเสือไป จันเจ้าเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเอาน้องมิวมงมาโดนเกี่ยวหลังเท้าเอาแล้วยกห่างเจ้าเตยวงไปก่อนเอาโดนเกี่ยวหลังเท้า
เร็วเร็ว ขอจ้าเลยมาตีศาสตร์แค่นั้นเลย
เอาเปิดหัว จันเจ้ายกเข้ามาเจ้ามิวโมงมาเรียบร้อย
ต้องพาไปดูเข้าห้องมืดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวกูไปรับอาชีพกับ
เย็นทุกหายเลย
มาถึงอะไรวะกูขี่รถจากบ้านมาเริ่มเตะมาถึงโคกและอะไรหก
เอายกเข้ามาปักเข้าให้ จันเจ้ายกเข้ามาอยู่ที่เจ้ามิวโมงมาข้างหลังเจ้าแพ็กเปิดหัวน้องนิวยกเข้าไป โมงเข้าไปโดนเรียบร้อย
ไปแล้วไปจริงเลยไม่ได้แล้วอยู่ก็บรรลัยแล้ว
เอาเปิดหนึ่ง เอาโยกเข้ามาโมงมาเอา
มันรับจ้างเฝ้าสนาม
ตรงนี้ขัดเขี้ยวเลยขัดเขี้ยวเลยต้องมาอยู่ก็เป็นเราแล้วแหละเบิร์ดบอก
ไม่ใช่จะไปทำงานที่อุบล ลางานมาสิบเดือนแล้ว
ประกันสังคมยังอยู่ป่ะวะ
ไม่ไม่ไม่มีประกันสังคมมันเป็นธุรกิจนี้ไปอยู่อุบลยาวเลยใช่ครับเดี๋ยวสองอาทิตย์หน้าวันอังคาร
มันจะไป
ไม่ตอนนี้ตอนนี้มันติดตะกร้อได้เยอะกว่าทำงานไงก็เลยติดตะกร้อไปก่อน
มันไม่ได้ตังเรามันติดสาว
ตะกร้อผมไม่ได้สักบาทเมื่อวานผมอยู่กับพี่เด่นหมดเลยตังค์ เออเต็มหมดเลย
วันนี้เจ้า
วันนี้วันนี้
จันเจ้ายกเข้ามาน้องมิวโมงมาข้างหลังเอาน้องนิวเปิดได้อยู่
ไอ้นิวมันเจ็บ
หนึ่งต่อหกนะครับเอา น้องนิวยกเข้าไปเจ้าเตยโมงไปเจ้าหลวยเปิด บานยกเข้ามาเจ้ามิวโมงมา เอาละครับได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นสองต่อหก
นิวนิวไม่ต้องหัวต่อมากก็ได้น้อง ห้ารองนี่ห้ารอง ห้ารอง
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าเตยมงไปใส่เน็ตเรียบร้อยดีโอ้โห
พี่หลวยเดินตะกร้อยังพี่หลวย เดินตะกร้อหรือยัง
เอาคนลงไปเยอะ
ผมไม่กล้าไงแน่นเกิน
เอาเสิร์ฟมาเอ้าเสิร์ฟออกนะครับ
หน่อย
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาน้องมิวมงมาโอ้โหมงออกนะครับ เอาแล้วครับเจ็ดต่อสองครับตอนนี้
เจ้าเมาแล้วไอ้ปุ่มคนปกติคนนี้ กูตาหลับแล้วเมื่อกี้นี่พี่รวยปุ่มปกติทำไม
มีแก๊งเอฟโฟนี่หว่า
อะไรนะแก๊งอะไรนะ แก๊ง เอฟ โฟร์
เอฟ โฟร์
ที่จะส่งไปซีเกมตะกร้อสี่คน
เอายกเข้าไปน้องมิวมงไปเรียบร้อย
พูดต่อไปใคร
ปูหนึ่ง โน้ต เตยโน้ตแพ็ค โอ้โหเดี๋ยวใส่กูตัวเดียวมึงเคยดู
ไอ้เจโนตฟอร์มไม่ดีตั้งแต่ราคาจะมาท่วมฝั่งนู้น
แม่ไม่ใส่วัน
เครียดเลย
แม่กับตาแดงเลยว่ะ
เอาเปิดหนึ่ง น้องนิวยกเข้ามาเจ้าเตยเรียบร้อย
อย่าพูดดิ พูด
ว่าจะเลิกเลิก
แม่งแล้วไปกินเขาในบ้านเลย
คอยดูพรุ่งนี้มา
เพื่อนด่าที่หายก็ดูนะ
เอาเปิดหนึ่ง
กูไปเข้าสนาม
เอายก
เรียบร้อย
เอาเปิดเขา น้องนิวยกเข้ามาเจ้าเตยโมงมาโดนเกี่ยวออกข้างสนามนะครับน้องนิวเกี่ยวแปรเสียนะครับ
ต้องมาอยู่หัวทำไมกูไม่ได้ทำงานเลยอย่างงี้ไม่มีเวิร์ก
ถ้าไม่ใช่ผมไม่มีใครยกยาได้ผมบอกจ่ายยกไม่ได้
โอ้แล้วกูชมเสียลงหายจ่า ก็ไม่เข้าเอ้รองเท้ารองเท้าไม่เข้าตีน
ที่เกเราอ่ะ โค้ชโค้ชแม็ก โต้งอ่ะเขาไม่เข้าตี
วันต่อมาก็ไม่เข้าตีไกลจ่อน้ำไม่จ่อห้าเลย
เขาไม่เข้าตีเลยเนี่ย เสียตังค์เละเลยวันนั้นถ้าเส้นสองแพ้อีกโอ้โหสี่พันต่อวันนั้นอ่ะโต้งอาร์เละ
เท้าไม่เข้าตีน
พี่หลวย เอาตะกร้อเลย โค้ชโค้ชสอนเนี่ยโค้ชสอนเนี่ย
สองต่อแปดเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาเปิดหัว เอายกเข้ามาเจ้ามิวมงไปโดนเจ้าแพทเปิด ยกเข้าไปเจ้าเตยมงมาเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาเอาเรียบร้อย
เอา
เอาได้แต้มเฉย
หน้ามันเหมือนเด็กนะหน้า
มันเออนะไอ้เหี้ยเวลามันชอบทำได้
อยากเข้าแก๊งลิ้นซิ่ง
ยี่สิบเรียง
อยากเข้าแก๊งลิ้นซิ่ง ผมว่าให้ถ่ายคลิปตอนเรียนมา
ได้เรียนถึงไม่ได้
เอามงไปเอา น้องนิวยกเข้าไปเจ้าเตยมงมาเรียบร้อย
โอ้โหขาดเลยต่อสามหนึ่ง
พรุ่งนี้ไปกี่โมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง ตังค์ก็ไม่มีนะ
ไม่น่าไม่ห้าวเล่นหัวก้อยเลย
เอาเปิดหนึ่งเอายก เอามงไปเรียบร้อย
จังไรที่ไหน
มันมีมันมีของมึงกับของใครไม่รู้
พี่อาร์ด่าเลย
คนละสองพัน
ผมรู้ของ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 พี่เสมอ
พี่หลวยขายยาสู้หน่อยครับยืนเท้าเทวยังไม่ได้ถูกลูกตะกร้อเลยครับตั้งแต่ย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งเนี้ย
ต้องให้เครดิตกูเนี่ยว่างั้นพอกูจับปุ๊บแต้มหกเท่า
เยี่ยมมันเกี่ยวอยู่
เฮ้ยก็ไม่เป็นไรค่าค่าโทรศัพท์มัน
เปิดหนึ่งจันเจ้ายกเข้ามาน้องมิวมงไป ได้มาอีกหนึ่งแต้มโอ้โหเพิ่งจะได้มาเป็นสามต่อสิบนะครับ
พอเล่นไปปุ๊บกูได้เลยสี่ร้อย
ร้อยละสิบ
ได้อะไรล่ะ
วันนั้นมันไม่
ไม่
ไม่มีแล้ว ไม่อ่ะไปนู่นไอ้โต้งไม่อยู่แล้ว
ผมฝากเล่นฝั่งนู้นไปด้วยนะ
โอ้โหแม็กเร็ว
เอามงมาโดนเขาจันเจ้าเปิด เอาละครับไปแล้วครับสิบเอ็ดต่อสามแล้วครับตอนนี้ เอาเปิดหนึ่ง เอายกมงเข้าไปโดนแค่เรียบร้อยแล้วครับ
ผมไปเล่นออกก้อย เขาถามหาแลกข้ามสี่สิบ
เฮ้ย มึงจะไปคุยกันนักกีฬาดิเขาเขาเตะอยู่ มึงโอ้โหไปชวนนักกีฬาคุยได้ไง
เอ้าพี่บาเตะอยู่เหรอ
เตะอยู่
ไม่รู้ เรื่องโค้ช
หรือว่าโค้ชเหรอ
เปิดเอายกน้องมิวปักเขาให้ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ
โอ้กูเป๋แต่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 เลยอ่ะ ไอ้ที่ยกเสียสองลูกลูกที่สามยกกี่หัวเนี่ยไอ้แม่กระโดดมุงใส่เน็ตตุ้มวัดโอ้โห เหี้ยดับกูเลย ตอนนี้กูไปยาวเลย โอ้ยโดนแล้ว โดนแล้วโดนตะกร้อแล้ว เออ
คุณรู้ได้ไง
จ้องตะกร้อตลอดไงนี่ไม่จ้องตะกร้อเลยพี่พี่บานอ่ะ
ผมยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ผมรอก็ปล่อย
ไม่ได้เกิดอีกแล้วเนี่ย
เขมรหลวยลงไปทำไมเอามาแล้วครับพี่เสือแว่นถามว่าเขมรหลวยลงมาทำไม ไปเกะกะเขาแล้วครับเมื่อกี้ไปแย่งเขาเปิดเสียเลย ทักทายป่าแว่นซีโอด้วยนะครับ ป่าแว่นก็ยังไม่หลับไม่นอนนะครับดินเนอร์ไปถึงไหนแล้ว
พี่แว่นพี่แว่นมาด่าพี่โน้ตหน่อยพี่พี่แว่นมาด่าพี่โน้ตหน่อย พี่แว่นมาด่าพี่โน้ตหน่อยพี่
ไปตู้ไปเที่ยวเพิ่งกลับมาประมาณหกโมงครึ่ง
พี่แว่นด่าพี่โน้ตหน่อยพี่
เอาแย่งกันดีละเอาโยกเข้ามา
นั่นแหละ โอเคก็พิมพ์มาด่าพี่โน้ตหน่อย
ปักเขาให้ยังอยู่เจ้าเตยว่าไงปักเขาให้ยังอยู่เอาแย่งเขาเปิดอีกแล้วโอ้โหเจ้าหลวย เจ้ามิวว่าไงปักเขาให้เอายังอยู่ ดูที่เจ้าเตยเอายกล้นมาอีก เอายกล้นไปล้นนั้นมาเอาใครจะได้แต้ม เอา เปิด เอายก เอามงไปข้างหลังน้องนิวเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าเตยมงมาเรียบร้อยเอาแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยชวนพี่บานคุยไว้ชวนพี่บานคุยไว้เกมเวลาไม่ดีนะชวนคุยไว้
ขึ้นแท่นแล้วครับน้อง นิวกับเจ้าเตยกับเจ้าเพชรพัทยาขึ้นนำนะครับสิบสองต่อสี่เกมไม่เกม เอาเสือมาเปิดหัว เอายก ปากเขาให้น้องนิวเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าเตยปากเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย จบเกมนะครับเจ้านิวน้อง นิวเจ้าเตยเจ้าเพชรพัทยาเอาชนะหลวยวิบาลจันเจ้าแล้วก็น้องมิวด้วยสกอร์ สิบสามต่อสี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ คู่ต่อไปจะเป็นโปรโมเตอร์ฟูนะครับ เป็นคู่โปรโมเตอร์ฟูนะครับลงทำการแข่งขันเองจับคู่กับน้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับ